สวัสดีครับธนภัทรเจริญฟาร์มบริการตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เช้าวันที่สามสิบกันยายนนะครับวันอังคารที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิป แปลงหญ้านานมากเลยนะครับดูนะครับการเปลี่ยนแปลงของเรา หลังจากตอนนั้นมาเกือบสองสัปดาห์สามสัปดาห์นะครับเกือบยี่สิบกว่ามือนะครับหญ้ากันเริ่มยาวแล้วไม่ได้ตัดนะครับ ช่วงนี้พายุ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากนะครับ โอ้โห สูบน้ำรอบที่สามแล้วนะครับเนี่ยแปลงขนาดแปลงนี้แปลงด้านบนนี่ยังโอ้โห ยังมีนะครับทักทายนะครับห่างหายไป สักพักหนึ่ง ไปยุ่งอยู่กับวงการไก่ชนนะครับกำลังเพาะไก่ชน ทำไก่ชนนะครับ ใครที่ชอบไก่ชนก็กดติดตามไม่ได้นะครับ วัวยังทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม วัวด้วยไก่ด้วยนะครับเพาะนะครับ เพาะแบ่งนะครับสายพันธุ์นะครับ ราคาพาราเบาๆนะครับเบาๆ แต่ตอนนี้จะมาสูบน้ำนะครับโอ้ตอ ทอตั้งแต่มื้อเช้าเนี่ย บ่แล้วจะเขียนนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้หยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายให้ ดูอัปเดตความเคลื่อนไหวตั้งนานนะครับโอ้ ลาลอยแล้วเปิดเครื่องแล้วนะครับ อ่ะเปิดเครื่องแล้ว ทุกข้อต่อนะครับโอ้ระบบน้ำทุกข้อต่อ รุดเบิร์ดนี่ เดินมา ชมโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับไม่ได้เปิด สามสี่สัปดาห์แล้วเดี๋ยว ช่วงนี้ก็บัวลอยไม่มีแดดนะครับเดี๋ยวให้มีแดดก่อน ค่อยจะ เขาเอิ่นว่าอย่างไรมันค่อยเสีย ดูน้ำนะครับนี่ เต็มหมดนะครับรุ่นยันกันไปพุ่นสองไร่พุ่นนะครับ ผมปล่อยวัวลงแทะเล็มแปลงเลยนะครับสองไร่ โอ้ ลาลอย โอ้นะครับบรรยากาศแปลงหญ้าเขา นี่ก็หญ้าก็ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวปีหน้าก็ว่าจะปรับเปลี่ยนแปลงด้านล่างนี้นะครับ ปลูกข้าวซะ เพราะว่าตามไอ้ยังก็ตามเจตนารมณ์ของเราที่แรกที่เราปลูกหญ้าแปลงนี้ก็คือ อยากให้มันได้กินในช่วงหน้าฝนนะครับเพิ่ง บัวลอยนะครับ อยากให้ได้ วัวมีหญ้ากินตอนหน้าฝนนะครับแต่ว่า ดูแล้วผิดจุดประสงค์นะ นี่ดูน้ำนะครับดู รถผมจอดอยู่ตรงเดี๋ยวผม ดูนะครับ รอบที่สามแล้วผมปล่อยวัวลงเลยนะครับเนี่ย ผมปล่อยวัวลงผมปล่อยวัวลงแทะเล็มเลย ทดสอบความท้องอืดของวัวไปในตัวนะครับ เบิ้งนะครับนะสามรอบนี้นะครับเนี่ย โอ้ ปีหน้าปลูกเขานะครับ ทำข้าวไว้เลี้ยงไก่นะครับ เพาะไก่ขายให้ได้สองทางนะครับ รายเดือนกับรายปีบู๊ยความคิดไหมสุดยอดนะครับไป ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับอันไหนดีก็ บอกเล่ากันทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องปรับเปลี่ยนไปทำอย่างใหม่นะครับ กล้วยก็ เริ่มมีผลผลิตแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าตอนไหนจะได้มาถ่าย อันนี้ให้ดูดูนะครับสองไร่นี้ น้ำท่วมขัง ปล่อยวัวลงแทะเล็มเมื่อวานนี้วันแรกนะครับวันนี้วันที่สองเมื่อวาน บัวลอยเข้าเรียบร้อยดีครับผมโอเคครับสวัสดีครับ